ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งก็ วันนี้ก็จะมา รีวิว Map ซึ่งผมได้จากกลุ่มของ ใครฟะ ก็มันก็ไม่ได้นะก็เดี๋ยว ขั้นแรกก็คนที่ Map ไม่เป็นก็เดี๋ยวผมก็จะสอนกันมาแล้วก็ ขั้นแรกก็ไปหาไฟล์ map ที่โหลดมา ผมโหลดมาไว้ที่ดาวน์โหลด นี่ฮะ ของนี้เลยนะไอ ของนี้เลย แล้วก็ทำการแตกไฟล์ แตกไฟล์ 21 กว่า MB แต่โหลดมาเท่าไหร่วะ 778นี่มั้งก็ จะไม่ได้นะ ขั้นแรกก็กดเข้าไป นี่นะให้คนกดตรงนี้เลย เนี่ยมันจะมีสองชั้นนะก็ให้คนกด ให้ กดเข้าไป อะไรฟะ ก็ประทานโทษอภัยนะ เป็นไรฟะเนี่ย โอ้ย ก็ ขออภัยด้วยเนื่องจากว่า นี่นะให้คนกด ค้างไว้เอา ให้คนกดค้างไว้แล้วก็ทำการคัดลอกก็ได้ตัดก็ได้นะผมขอตัดเลยเนื่องจากผมจะ ไม่เปลืองพื้นที่นะก็ ทำการเข้าไปในเกม แล้วก็เข้าไปนะคำว่า Minecraft World เนี่ยนี่เซิร์ฟที่ผมลงไปแล้วนะ นี่ก็ผมจะลงซ้ำ ก็เขียนทับไปเลย โอเคครับก็ขอลบ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฮะเดี๋ยว เรามาดูกัน จะเป็นอย่างไร ต่อไป มา ดูกันเลย อันนี้นะนี่ฮะที่ ตามชื่อที่เราลงนะฮะก็เข้ามาก็จะเป็นไม่เอานะครับ แต่ซึ่งผมต้องการที่จะ รีวิว ผมก็เลยต้องการที่จะเอาเป็นอมตะนะ มาเรามาดูกัน ซึ่งเสียงอาจจะกระตุกหน่อยเนื่องจากไม่มีไมค์ นะ ซึ่งการเสียงอะไร ไหนเว้ย ทำไมไม่หอวะ นี่ไง โอเคครับ ซึ่งดูจาก ลักษณะแล้วก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นรถบรรทุกนะถุยนะ เป็นเรือนะครับนะ ซึ่งก็โหลดมาช้ามากเนื่องจากว่า อัดไปด้วยนะ ของใครเอ่ยนะฮะ ของใครวะ ใครที่ ของ เด็กหมอกฟางนั่นเองนะลูฟี่กับ นี่นะก็ ได้นะ จะให้ลิงก์ สำหรับโบท นะ ก็ วันนี้ก็ขอ มาเพียงเท่านี้ครับผมก็ขอ สวัสดีครับ อย่าลืม ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ